เกิดเหตุไฟไหม้ป่าอย่างรุนแรงในพื้นที่หมู่ที่สิบ ตำบลบ้านตั้ม อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา โดยไหม้ลุกลามพื้นที่ป่ากว่า หนึ่งร้อย ไร่ พร้อมลุกลามเข้าพื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้านจำนวนมาก นอกจากนั้นยังส่งผลให้ค่าหมอกควันในพื้นที่จังหวัดพะเยาเกินมาตรฐานอย่างต่อเนื่อง โดยภาพไฟไหม้ป่าอย่างรุนแรงที่สามารถบันทึกได้จากกล้องโทรศัพท์มือถือของชาวบ้าน ซึ่งเป็นจิตอาสาป้องกันไฟป่า ในพื้นที่หมู่ที่สิบ ตำบลบ้านตั้ม ซึ่งสามารถบันทึกได้ขณะที่เกิดไฟไหม้ป่าอย่างรุนแรงเมื่อช่วงเย็นวานที่ผ่านมาทำให้พื้นที่ป่าในบริเวณดังกล่าวได้รับความเสียหายกว่า หนึ่งร้อย ไร่ นอกจากนั้นไฟป่ายังลุกลามเข้าพื้นที่บริเวณที่ทำการเกษตรของชาวบ้านในพื้นที่ รวมทั้งห้างนาที่ปลูกไว้ภายในสวนของชาวบ้านต้องถูกไฟไหม้วอดไปจำนวนหนึ่งหลัง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบ้านตั้มและตำบลแม่ปืมซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงได้นำรถดับเพลิงเข้าทำการสกัดไฟป่าที่ลุกไหม้เป็นบริเวณกว้าง และสามารถดับไฟป่าได้ในช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนอกจากนั้นไฟป่าดังกล่าวยังส่งผลให้ในช่วงเช้าวันนี้ค่าหมอกควันในพื้นที่จังหวัดพะเยายังคงสูงเกินกว่าค่ามาตรฐานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดสามารถวัดได้โดยค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก ไมโครกรัม พี เอ็ม สิบ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ไมโครกรัม และ เอ คิว ไอ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบหก ไมโครกรัม ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ปัณวิทย์อยู่ดี รายงาน ผู้สูงอายุในพื้นที่บ้านปาง หมู่ที่เจ็ด ตำบลคือเวียง อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา หาอาชีพเสริมด้วยการแกะมะขามเปียกขายในช่วงวิกฤต หลังจากไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ระบาดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผู้สูงอายุเหล่านี้จะไม่เดินทางออกจากหมู่บ้านไปไหน จึงได้หาอาชีพเสริมด้วยการแกะมะขามที่สุกจากต้น โดยนำมาขายเพื่อหารายได้เลี้ยงกับครอบครัว โดยการไปรับซื้อมะขามสุกจากต้นที่อยู่ในหมู่บ้าน จากนั้นนำมาแกะเอาเมล็ดออกจากฝักเพื่อขายกับพ่อค้าคนกลาง ซึ่งจะมารับซื้อถึงหมู่บ้าน ทำให้สร้างรายได้แก่ผู้สูงอายุ โดยนางบัวหลานเรียวฟั่นอายุ หกสิบสาม ปี ซึ่งเป็นชาวบ้านเล่าว่า หลังจากไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดอย่างต่อเนื่อง ทำให้ชาวบ้านผวาไม่กล้าออกจากหมู่บ้านไปไหน หลังจากทำภารกิจประจำวัน จึงหารายได้เสริม โดยการไปรับซื้อมะขามที่สุกคาต้นภายในหมู่บ้าน จากนั้นนำมาแกะเมล็ดออกจากฝัก ทำเป็นมะขามเปียกใส่ถุงพลาสติกถุงละ สิบ กิโลกรัม โดยเตรียมให้ขายกับพ่อค้าคนกลางที่จะมารับซื้อถึงหมู่บ้าน ในราคากิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ซึ่งในแต่ละวันนั้นผู้สูงอายุสามารถแกะมะขามเปียกได้ถึง เจ็ดถึงสิบ กิโลกรัม สร้างรายได้ถึง เจ็ดร้อย บาทต่อวัน ซึ่งถือว่าเป็นอาชีพเสริมที่สร้างรายได้กับครอบครัวในช่วงสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดได้เป็นอย่างดี ปัณวิทย์อยู่ดี รายงาน นายวิริยะทองผารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารนำเจ้าหน้าที่ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ออกฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อตามสถานที่ราชการสถานที่ท่องเที่ยวและโรงเรียนประกอบไปด้วยโรงเรียนมุกดาหารวิทยานุกูลศาลปู่พญานาคจุดชมวิวสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองที่ว่าการอำเภอว่านใหญ่และแก่งกระเบาเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจกับประชาชนในพื้นที่ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารกล่าวว่าการดำเนินการล้างทำความสะอาดในสถานที่ต่างๆเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจกับเจ้าหน้าที่และประชาชนที่เข้ามาใช้บริการในสถานที่เสี่ยงของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารปฏิบัติตามนโยบายเว้นระยะห่างทางสังคมกินร้อนใช้ช้อนส่วนตัวล้างมือบ่อยๆไม่ใช้ของร่วมกันสวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากแบบผ้าเมื่อจำเป็นออกไปในที่สาธารณะหากมีอาการไข้ไอเจ็บคอมีเสมหะให้สวมหน้ากากแยกตัวจากผู้อื่นและไปพบแพทย์หรือสถานพยาบาลใกล้บ้าน และหากสงสัยว่าตนเองเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด สิบเก้า โปรดให้ข้อมูลที่เป็นจริงเพื่อการรักษาพยาบาลต่อไป ไกรสมุทรนามโพไซ รายงาน ภายหลังจากที่นายแพทย์เพชรฤกษ์แทนสวัสดิ์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีออกมาแถลงข่าวระบุว่าพบผู้ป่วยเป็นชายอายุ ห้าสิบ ปีชาวอำเภอบ้านลาดติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งถือว่าเป็นรายที่สองของจังหวัดเพชรบุรีและผู้ป่วยรายดังกล่าวเคยไปที่ร้านขายยาในเขตอำเภอท่ายาง นอกจากนั้นผู้ป่วยรายนี้ยังเดินทางไปซื้อสินค้าในตลาดหนองบัวอีกด้วย และหลังจากสสจ.เพชรบุรีแถลงข่าวเสร็จนางนฤมลกิจพ่วงสุวรรณนายกเทศมนตรีตำบลท่ายางพร้อมกับเจ้าหน้าที่ด่านกักกันสัตว์จังหวัดเพชรบุรีได้ระดมฉีดยาฆ่าเชื้อเพื่อเป็นการป้องกันโควิดรอบเมืองท่ายาง เริ่มตั้งแต่บริเวณจุดร้านขายยาที่ผู้ป่วยระบุบริเวณหน้าสภ.ท่ายางหน้าที่ว่าการอำเภอท่ายางตลาดสดเทศบาลตำบลท่ายางวัดท่าคอยชุมชนบ้านท่าคอยถนนใหญ่สายกลางตั้งแต่หน้าดับเพลิงไปจนถึงบ้านฝั่งคลองทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการฟุ้งกระจายของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่วนบริเวณตลาดกลางการเกษตรหนองบ๊วยมีเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานช่วยกันระดมฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อรอบบริเวณตลาดด้วย นางนฤมลระบุว่าการเข้มงวดการป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลท่ายางทางเทศบาลได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องโดยตั้งจุดคัดกรองในหลายพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยงและรณรงค์ให้ชาวท่ายางร่วมกันป้องกันและร่วมมือกันหยุดเชื้อไวรัสโดยไม่ให้ออกจากบ้านเมื่อไม่มีความจำเป็นการตั้งจุดคัดกรองตามหน่วยงานชุมชนตลาดสดฉีดยาฆ่าเชื้อบริเวณจุดเสี่ยงซึ่งถือเป็นการป้องกันเชิงรุกเป็นประจำทุกวันแต่ที่ยังมีประชาชนจากต่างถิ่นไม่ปฏิบัติตามที่จังหวัดประชาสัมพันธ์ไว้จนนำไปสู่การติดเชื้อและแพร่ระบาดไปทุกพื้นที่ดังนั้นจึงขอเพียงวอนให้ประชาชนทุกพื้นที่ร่วมกันหยุดโรคร้ายนี้เพื่อเป็นการก้าวผ่านไปด้วยกัน กสิพลศิริลาภรายงาน นายสิทธิชัยเทพภูษานายอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลพร้อมด้วยนายณัฐภาพงษ์สุวรรณชนะนายกอบต.ควนกาหลงนำทีมอสมกำนันผู้ใหญ่บ้านและชุดประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ศูนย์คัดกรองการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของอบต.ควนกาหลง ลงพื้นที่เคาะประตูบ้านเพื่อแจกหน้ากากอนามัยตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายพร้อมแนะนำวิธีการปฏิบัติตัวการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนหมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สิบตำบลควนกาหลงและเยี่ยมให้คำแนะนำการกักตัวของนักศึกษาที่กลับมาจากประเทศอินโดนีเซีย นายสิทธิชัยเทพภูษานายอำเภอควนกาหลงกล่าวว่าขณะนี้ในพื้นที่จังหวัดสตูลยังไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า สำหรับนักศึกษาที่เป็นชาวจังหวัดสตูลและเดินทางกลับมาจากประเทศอินโดนีเซียก็ได้ผ่านการตรวจคัดกรองเบื้องต้นมาจากสนามบินสุวรรณภูมิแล้วไม่มีผู้ป่วยหรือผู้ได้รับเชื้อและได้ส่งกลับภูมิลำเนาเก็บตัวที่บ้านก็เฝ้าระวังอีก สิบสี่ วันโดยทางอำเภอควนกาหลงพร้อมอสมได้ลงพื้นที่รับผิดชอบเคาะประตูบ้านเยี่ยมผู้ป่วยที่ถูกกักตัวซึ่งทุกหลังคาเรือนมีป้ายหมายเลขประจำบ้านที่ไม่ใช่เลขที่บ้านติดประจำบ้านในที่ที่เห็นชัดเจนทุกหลังพร้อมสร้างการรับรู้แก่ประชาชนด้วย นิตยาแสงมณีรายงาน